บ่แม่จอนได้ยินข่าวว่า เจ้าเว้าเรื่อง น้องแดง เล่าให้เจ้าพังบ่เรื่องเงินเรื่องคำที่ว่า
ว่าไอ้น้องแดงเพิ่นเล่าอยู่ ว่าเราเพิ่นเว้าหลายเทื่อเติบเต็งก็บอกอยู่ อย่าบอกนะลูกเว้ยเรื่องเงินเรื่องคำน่ะ เรื่องเงินเรื่องคำน่ะ ในตัวบอกเด้อว่าแม่ก็ ดีใจแต่ลูกก็แล้ว เรื่องเรื่องเงินเรื่องคำนั่นว่าได้มาก็บ่ยังเพราะว่า
อืมลูกเป็นคนบอกเจ้าบ่
โดย
อ๋อ บอกเจ้ามาแล้วก็เจ้าก็ แบบก็มาเว้าใน YouTube ซื่อๆ
โดย
ก็เว้าตามหลังลูก
ว่าลำลูกก็แล้ว
อ๋อ น้องแดงเป็นคนเว้าให้เจ้าพังแบบนั้น
โดย
อ๋อใช่มาน้องแดงว่าน้องแดงบ่ได้เว้าแล้ววะ
คน คนว่าเว้าว่าเว้าหลายเทื่อเติบเพราะว่า นี่ก็ เพิ่นเว้าหลายเทื่อเติบนะอีไลแม่ก็หายแล้วเขาอาโทรมาเด้
อืม
โตได้เฮ็ดไปสิบ่แดงเอ้ยว่าโตก็ต้องผิดโตก็ต้องเต็งก็ต้องขอโทษเพิ่น
อืม
ขอขอโทษเด้กับ น่ะกับบ่บ่บอดน่ะกับจุชัยจุชัยมานั่น้
โอ
เพิ่นก็บ่เป็นหยังคิดฮอดก็โทรหากันเพราะว่า กับอานั่นค่อยว่ากับกันแล้วกับอานั่น
โอ้แบบว่า ทางแม่จอนนี่บ่ได้ว่าเว้าเองบ่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเองแม่นว่า
โดยเฮาก็ไปแกล้งเชื่อว่าเองในลูกว่าบ่ความจริง
โอ้ลูกเว้ามาแม่จอนก็เลยเว้าไป
โดย
โอ้ประมาณนั้นพี่น้องเลยเนาะ กะทาง กะแม่จอนบ่ได้เป็นคนเว้าแม่นว่า
โดยเฮาบ่ได้คนเว้าในลูกเว้าจริง
อ๋อลูกเว้าแล้วก็เลยเว้าตามลูกเนาะ
โดย
เรื่องเงินคำนี่ก็ แม่จอนบ่ได้แต่งเรื่องบ่ได้แต่งราวเพราะว่าลูกเป็นคนเว้า
โดย เพิ่นว่านะมันเว้าหลายเทื่อเติบนะเต็งเตือนว่าอยู่จ้าเด้อลูกเอ้ยว่าหน่อย หน่อยหน่อยก็เสียเพิ่นเด้ในโตอยู่นำเพิ่นว่าหน่อยละหายว่าที่ได้ก็บอกว่าซี่แล้ว
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาถ่ายคลิปแม่จอนคือเก่าพี่น้องอะไรแม่ของน้องแดงเนี่ยเนาะก็มาถ่ายมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่องราวเนาะ ที่ว่า แม่น้องแดง นั่นแหละหรือว่าแม่จอนนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เรื่องราวนี่ก็คือว่า ยุ่งยากเลยทำให้ปวดหัวนั่นแหละพี่น้องเลยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าเฮาก็ ได้ถามหลายๆคลิปแต่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อาจสิพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เห็นเนาะ แต่ละคนก็ถ่ายแม่จอนนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เรื่องราวนี่ก็อยากให้มันจบไปนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็ ก็ถามเรื่อง ราวเกิดขึ้นมาก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้มาเจอก็ได้มาหาทางแม่จอนเนาะก็มาถามข่าวถามข่าว เรื่องราวน้องแดงโทรมาหาเพิ่นอยู่บ่หรือว่าจังใดคุมื้อนี่เนาะก็บ่ฮู้คือกันเนาะตั้งแต่ว่าน้องแดงเมื่อ และได้โทรมาหาแม่จอนบ่หรือว่าเพิ่นบ่ได้โทรมาเลยหรือว่าจังใด ก็สิไปสอบถามไปพูดคุยกับแม่จอนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ซักษาเสียเวลา เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่จอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะบ่เอาหลายใจห่างไปพบพ่อกับแม่จอนเลยพี่น้องเนาะแต่แม่จอนก็อยู่นี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่น อยู่เฮือนอยู่ชานเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยปะ โอ้พี่น้องเอ้ยป้าท้องฟ้าคือฝนสิตกนี่พี่น้องครับ มืดครึ้ม แบบใดแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าสีคำๆเนาะป้าเธอมาวันนี้พี่ อ้าวแม่จอนสบายด
สบายดีบ่บอย
ี โอ้ เห็นยังเนี่ยเลยนะ
เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดหยังมาแต่เฮือนบุญ
มาแต่เฮือนบุญบ่
โดย
โอ้บุญยังแม่จอน
หาบุญแจกพอยวิ
อ๋อบุญแจกบ่
โดยเพื่อนพี่น้องกันแล้ว
อืม แม่จอนก็หามาบ่
โดยหากันมานี่แหละ
อ๋อ เดี๋ยวกับมาแล้วก็สิได้ไปอีกบ่นี่
ก็จะไปใหม่แล้วนะมาเวียกเวียก
โอ้ยังบ่ได้เวียกบ่ซอยเวียกเพิ่นเนาะ
โดย โดย
มาอันนั้นซื่อๆพี่น้องเอ้ย มายังบ่ได้เวียกแล้วงาน ทางแม่จอดนี่นะคนหลายบ่แม่จอด
คนลายเติบ
อ๋อ คนหลายเติบเนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ชั้นกับไผของมือนี่แนวนี้นะ
อยู่ก็อีแม่พอแล้วอีแม่อีแม่แล้วก็จะพูดเงินบุญ
อืม อยู่เฮือนบุญ
โดย
อ๋อไผจะเอาลูกเอาหลาน
ไฟเพาะ
อ๋อ เราบ่ได้ไปบ่
เดี๋ยวมาแล้ว
อืม
แล้วก็แล้วก็สวยของบัวซ้ายอีพอแล้วก็เขาของบัวยิงได้เขาก็แต่งเขามาน้ำ
อืม แบบของผู้หญิงก็ต่างหากของผู้ชายก็ต่างหาก
โดย
อืมอืมอืม พี่น้องครับมันคนละชวนกันเนาะ มีแต่บุญแต่ดอง
โดย
กูมือนี่หลายเนาะแม่จันเนาะ
โดย
เนี่ยได้ข่าวเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยได้น้องแดงมาได้โทรมาหาบ่เนี่ยนี่
โทรมาแต่ว่านี่ ก็ไปห่อกระต้มโทรมาอยู่
อืม โทรมาเว้าเรื่องใดนี่เนี่ย โทรมาเล่นน้ำซื่อๆบ่
เอา โทรมาเล่นชื่อนี่แล้ว
อืมโทรมาเล่นน้ำซื่อๆ เพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่
บ่
บ่ได้เว้าหยัง อืม
โทรมาชื่อนี่แล้ว กินหอดแล้วก็
ใช้เจ้าว่าบล็อก เพชรบล็อกเบอร์เพิ่นบ่บ่ได้บ่
บ่เฮาไปเฮาบอกว่าเป็น
โอ้บ่บ่ได้บล็อกเนาะอ
โดยื
ม เพิ่นก็โทรมาอยู่เนาะ
มันก็โทรมาอยู่แต่
อืม โทรมาบอกคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านี่แหละเนาะ
โทรมาว่านี่ผมไปกินข้าวหัวยังจู่ห้อง
อื
แต่บอกว่าฮักกินข้าวกินน้ำเด้อลูกเอ้ยว่า
ม
แต่ว่าแน่มาค่ะให้โตบอกอาว่าจะมาอยู่มานอนอยู่พี่บอกอามาจากสิบมื้อแล้วก็เมื่อ
อืม
จะบอกคนนั้นแล้ว
อืม เป็นอย่างดอกเนาะอย่ามัน
เป็นยังโตให้อาโตมาส่ง
อืม
สองอาจากมากะ มานอนจะสิบมื้อแล้วให้อาโทรมาเอา
อ๋อทองแดงเพิ่นก็โทรมาลิ้นนำซื่อๆเนาะ
โดย
โทรมาเล็กๆน้อยๆนี่แหละเพิ่นก็โทรมาลิ้นนำคือว่า ทางเจ้านี่ก็บ่ได้ อันนั้นก็บ่ได้โทรหาน้องเพิ่นบ่
บ่
มีแต่เพิ่นโทรมาเองเนาะ
มีคนโทรมาเอง
อื ม เพิ่นโทรมา มีไผเข้ามาแน่มื้อนี้นะ
บ่เวียง
อืมบ่เวียงบ่เทบ่ได้มาบ่
บ่ว่าเทผมมาแล้วแต่ว่าบ่พอ แล้วเขาไปเฮ็ดเวียก
อืม นี่แหละเนาะทั้ง แม่จอนกะนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะมาแล้วกะ ลูกลูกเต้าก็โทรมาลิ้นน้ำอยู่ เรื่องราวกะแบบนี้แหละพี่น้องกันเนาะกะทำให้ปวดหัว กะแม่จอนนี่กะ ถ้าผิดพลาดประใดการใดกะขอโทษเนาะแม่จอนเนาะเฮากะ
โดย
คันว่ากล่าวถึงเพิ่นก็ได้ เฮาก็บ่ได้อันนั้นไปชังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่จอนนี่ก็ ก็ได้ยินหมู่เว้าก็เว้าไปตามหมู่เว้าซื่อๆเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
จากมันก็ อย่ามันเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ได้ เฮาก็เว้าเรื่องใหม่ไปเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดย
อืม แม่จอน สิเฮ็ดได้กับชีวิตบัดนี้ อยู่อย่างนี้แหละเนาะ
อยู่นั่นนี่แล้ว
อืม อยู่กับครอบครัวพ่อแม่เฮานี่แหละเนาะ
โดย
ลูกเต้าโทรมาก็โทรมาเนาะบ่โทรมาก็แล้วอย่าเพิ่น
โดย
ทางน้องแดงก็ บ่ได้อันนั้นปานใดพี่น้องเลยเนาะก็คือว่าแหละ น้องเพิ่นก็อาจสิโทรมาลิ้นนำแม่อยู่เนาะแม่เจ้าเนาะ
โดย
คือยังเป็นแม่เป็นลูกกันคือเก่าเนาะกับเจ้าก็ได้ก็
โดย
บ่ได้ให้บ่ได้เครียดหยังดอกเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดยโดย
ก็แม่ก็คือแม่ลูกก็คือลูกคือเก่าอะไรเนาะ
โดย
โทรมาก็พูดคุยกันหมู่คู่ก็ได้ลูกเต้าก็ได้ นี่แหละพี่น้องไอ้ทางแม่จอนนี่ก็ เฮาก็ตั้งแต่ เรื่องราวหลายเรื่องก็ เท่าปานนี้ก็ ทำให้แม่จอนนี่ปวดหัวอยู่ว่าแม่จอนจ้า
ก็ปวดหัวและคนไข้
อืมจนไข้ผู้
โดย
อืม ปวดหัวแต่ก็ ดีขึ้นแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้
โดย
อืม บ่คิดอย่างมากมายมันจะได้ปล่อยบ้างไป
โดย
อย่าแหละ ตัวใดมันผิดเฮาก็ย่อเฮาก็ ถือว่าพูดผิดเฮาก็อย่าเลิกไป เรื่องน้องแดงกับแม่จอนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า จบแล้วพี่น้องเอ้ย ในชีวิตแม่จอน
มือชีวิตโต
หืม
มึงว่ามือมือน่ะเพิ่นโทรมาไอ้แตงอ่ะ บอกแม่เอ้ยเฮาขอโทษเด้อแม่ว่าเฮาปอกเจ้าอ่ะ แม่ก็บอกขอโทษขอโทษนะว่าแต่งว่ามาโทษอาบ่แล้วว่าสองอาหัว
อืม
แต่ว่ามึงโทรหาว่าเทเด้อว่ามึงโทรหาแล้วก็ต้องต้องต้องขอโทษแล้วอ่ะแต่จะว่าโทษแม่แม่เป็นผิดหยังแต่งว่า
อืมอืมอืม
ขอโทษอาสองอาบ่ว่าในตัวเว้าอ่ะแต่งแม่บ่ได้เว้า แม่น่ะบ่บ่อย
อืม อืมอืมแม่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  พอแล้วแต่ใดวันนั้นก็เฮาก็พอเอาไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ก็ ให้อันนั้นไป แล้วไปเนาะแม่เจ้าเนาะเรื่องราวก็ได้เฮาก็อยู่แต่เฮา
โดย
หากินอยู่เฮือนอยู่ชานเฮาเฮามีก็ กินเฮาบ่มีแล้วก็อย่าเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดยโดย
อยู่ไป
มีแล้วก็จ้าหากินทุกวันนี่แล้ว
อืม หากินไปวันเฮาก็บ่มีหยัง
โดยหากบ่มีหยัง
อืม แนวใดเฮาก็สู้ชีวิตไป คือเก่าเลยเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดย
อืม เรื่องราวนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางแม่จอนก็ ถือว่า ได้ รู้เรื่องหลายๆเรื่องเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดย
เรื่องราวถือว่า ก็บ่อยากให้อันนั้นพาดพิงถึงผู้ใดพี่น้องเลยเนาะ
โดยโดย
ก็นี่แหละคือว่าชีวิตมันก็ อันนั้นแน่พี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้
ว่า
แน่พี่น้องเลย อืม ไผได้มานี่เนาะ นี่แหละทางแม่จอนก็ได้ ไผแม่จอนมาหานะ
อ่ะ <laughs> บ่บอด
บ่บ่แม่นผู้บ่าวว่ามาหานะ อืม นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
มาถ่ายอยู่ทงถึงลมแต่ก็บ่ถ่ายเฮือนแล้ว
ใส่ ทง นี่แหละพี่น้องเลยทางแม่จอนนี่แหละ มีแขกคนมาหาหลายเนาะแม่จอนเนาะคุมื้อนี่ก็ได้ อื
โดย
ม มาแต่บุญก็สิไปบุญต่อแม่จอนนี่
จอนไทยแม่นะมาถ่ายเช้ามานี่
เฮ็ดบุญมาตลอด
บ่เวียง
บ่เวียง ถ่ายนะ
บ่บ่เวียงผู้เดียว
โอ้ยังบ่ทันหลายคน
โดย
แล้วมาถ่ายแต่เช้าบ่
โดยแล้วมาแต่เช้าโห ชีวิตเราเราโทรมาหาคอย เพราะนั้นเราสิตักเข่าไปมานะเราโทรมาน่ะก็
อืม
ปะเลยเลยมาเลย
อ๋อ
มาอะไรกะ
เอาหัวแห้งมันลมแห้ง
มาอะไรก็ไปใหม่บ่
มาแล้วก็ไปใหม่อีกแล้วบแล้วปล่อยโทรหาอีก
ไป
<laughs> อยู่ท้ายเอาอยู่ไอ้ปุ้น
อืม
ผมบอกว่าโทรไปข่อยกำลังกินข้าวได้สองคำ <laughs> โอ้
อิ่มเลย
โหอิ่มเลย
ป้า
แม่เด้มาถ่ายเจ้าจะเชื่อแล้ว
บอกก็บอกแพทย์บ่ได้เห็นไหน
บ่มีไฟมาท่า
จะคนเครียดเด้งมาจัก
ถ่ายได้ไหมจาน
ฮะ
ถ่ายได้ไหม
ก็ถ่ายอยู่เด้นี่นี่ ก็พังจะถามอยู่เนาะ
จักเครียดข่อยบ่จักว่าบ่โทรหาก็บ่รับ
อื ม
ใจเครียดข่อยแล้วเนาะ โดย
เราไม่ได้
พ่อน่ะบอกเพิ่นแหน่
เราไม่ได้เครียดนะเราบอกว่าง เครียดเรื่องไหนนี่นี่จอน
โอ้ยเราบ่มาหาข่อยต้องข่อยก็เครียดแล้ว
อืม
ผมบอกก็พ่อก็บอกแล้วแน่
บ่ได้โทรหาเราบ่ฉัน
โอ้โทรแล้วก็บ่หับนะโอ้ย
อืม
แล้วเนี่ยนั่น
เราลินโตจัก เจ้าบ่เราหลับบ่ได้เจ้าก็ว่าโอ้เห็นว่าหล่อก็บ่อยากหลับไหนบ่
<laughs> พอโทรไปมือก็บ่หับ
อืม บ่มีใครหับเลย
บ่ไปหับนะพอโทรไปมือน่ะก็
อืม
เห็นโทรศัพท์ปัดหอกกลิ้งกลิ้งกลิ้งอยู่ เชิดปาดไว้ใช้เด้ว่ะ
อืม
ของใจในเครียดคอยแล้วว่ะ
อืมอืม
ไปโทรหา
บ่ได้โทรหาบ่ได้เป็ดบ่ได้ไม่จอดนี่
ไป เป็ดเอื้อย
เป็ดเรือเจ้า อ๋อ เป็ดเรือเจ้าเขามาเพิ่นเลี้ยงเป็ดหลายเพิ่นไปใช้แนวนี้
ไปบุญ
เพิ่นไปบุญไปหมดทั้งผัวทั้งเมียนะ
โดย
อ๋อ คิดว่าแต่เก่าคือเราอยู่เฮือนอยู่
โดย
อืม เรายังบ่ได้มาเนาะ
โดย
อืม
อ๋ออาจารย์ถ่ายเช้านาทีเนี่ยคนบ่ได้เบิ่งฮอดอยู่แล้ว
โอเคจากคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคสวัสดีเลยสบายดีแม่จอน
สบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพูดเรื่อง น้องแดงกับแม่จอนให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังได้ชมร่วมกันพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่ เจอเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกามเบิ่งคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ในการที่พาพ่อแม่พี่น้องอ้าว ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่จ่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ สวัสดีและสบายดีสบายดีโดย